เพิ่นได้งัวเด้เพิ่นกูว่าอีกสามปีก็บ่ได้ว่าจะไปจุดสองบางเสร็จก็บางเสร็จก็
เออ บัง บังแรกกูก็บ่ได้อันเอากูเอาไปล่องนี่สิว่านะกูก็จูดขึ้นนี่สิว่าได้งัวมันนะบังที่สองเอาจริงแล้วเออ
ได้
แปดสิบ
ได้
แปดสิบหยังบื้อบื้อไป แปดสิบหยังบื้อบื้อไป
ไปไว้ในมือนี่คือเทื่อนั่นพ่อนะลุงหลอดเราสิถามเลยบวชอันเอาน้ำยังครับเราสิถามมื้อนี้มื้อนี้สงสัยต้องได้ใส่ที่นั่นแล้วเด้
แม่นบ่
เออเพราะว่าช่วงนี้นี่โอ้อ่อนแอ
เอาน้ำหยังเอาน้ำหยัง
โอ้ยน้ำเด้กันแล้วแต่ศรัทธาดอก
โอ้แล้วถ้าถ้าเอาน้ำฝนจะน้ำฝนจะน้ำฝน
น้ำ เออมันต้องน้ำฝนมันต้องน้ำฝน
ว่าแล้วเหี่ยวเห็นว่าให้ข่อยต้มมุกเขย่าเนี่ย
กูก็บอกเลยว่ามึงอย่าส่งมามึงว่าเอาน้ำหยังมึงอย่าว่าเอาน้ำหยังไม่ล่ะเออ
เทพนมมาจากบางมื้อนี้
เทียพนมมาสองครับ
มาสองนะครับคือในน้ำคุณกะทิบ่
คุณแนะนำจักที่ขึ้นคุณกะทิคุณกะทินี่คืออยู่
คือยังวะ
คันกะทิต้องค้ำมันบอกเอาไปทีมเอาไปทีม
เอาไปทีมเลยนะครับไอที่บอกข่อยมามาไล่คุณกะทิเทพนนสองบางไล่เลยมื้อนี้ลุงหลอดว่า
กะทิ
กะทิบูด
บ่เห็นบอกมื้อนั้นนั่น
อัน
มื้อนั้นนั่นข่อยอัน ไปสัมผัสเพิ่นอยู่อันอยู่กุดชุ่มนั่น
อ่า
บางแรกก็เห็นเล่นๆเอามือซ้อมือมือแตกแล้วเว้ยมือโห้งแล้วเว้ย
เออ
เพิ่นได้งัวเด้เพิ่นกูว่าอีกสามปีก็บ่ได้ว่าจะไปอีกสามปีก็บ่ได้ว่าจะไปจุดสองบางเสร็จก็
เออ บาง บางแรกกูก็บ่ได้อันเอากูเอาไปล่องนี่สิว่านะกูก็จูดขึ้นนี่สิว่าได้งัวมันนะบางที่สองเอาจริงแล้วเออ
ได้
แปดสิบ
ได้
แปดสิบหยังบื้อบื้อไปบื้อบื้อไป
แต่ที่ซื่อที่ซื่อเออ
โอ้ยกูว่า
อ่ะบางแรกได้
กูว่าจุดอีกสามปีก็บ่พอว่าซั่นงัว
ได้หลายนะครับ บางสองได้แปดสิบ
มันตัวให้ยาม
มันเอามาจากบางไอเน่ง
สองครับผม
มาสองนะครับอ่ะมี FC ถามลุงหลอดมาคือกันนะครับอาจารย์แอดไอ้ท่อสองนี่พร้อมหางยังเรียบร้อยพร้อมจุดนี่จักบาทครับ สองพันห้านะครับนี่นะครับบางบางยาวบ่
บางเงานะครับเมตรสิบเซนครับผม
บางยาวเมตรสิบเซนนะครับผมอ่านี่นะครับสองพันห้าพร้อมจุดเลยนะครับใส่บริการได้นะครับบางไฟมีเยอะแยะนะครับขึ้นไปว่างห้างได้นะครับหวานเจี๊ยบนะครับมือนี่ก็มีสองบังนะครับเดี๋ยวลุงหลอดมีโอกาสสีท้ายให้เบิ้งนะครับลีลาการว่างหางของปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับแค่เต้นอ่าผักบังไฟก็กินขาดแล้วนะครับพุ่นนะโลโก้เพิ่นปุ้ยนะครับแนมไม่ไกลเพิ่น เห็นตั้งแต่พูดนะครับอยู่ถนนใหญ่พุ่นนะครับแอดเทวดาเลยนะครับนี่นะครับ
ว่าสิบ่มาแล้วที่แรกว่าฝนตกเลยเอามานำ
ไอแอดมาเองนะครับ บ่
มันใหม่
บ่ซั่นละ
นี่ครับ
มันใหม่แต่นี่
บ่ซั่นละซวยเลย
ผู้มาตรฐานนะครับมาตรฐานนะครับ นี่มือนี้ลุงหลอดอยู่บ้านสร้างแป้นนะครับนี่มาหอดกับบ่ยังตกนะครับพอเริ่มบังไฟเสียวขึ้นฐานตกนะครับผมมาล่อก่อนนะครับเดี๋ยวฝ่าแจ้งออกกันสิได้พบได้พอกันกับทีมงานแอดเทวดานะครับคืนนี้นะน้ำยังน้องมีบุญบ่ เรียกเทวดาเลย น้องมีบุญนะครับเป็นบังไฟมานนะครับนี่นะครับผม มือนี้มาสองลำโตนะครับฝากบอกพี่บอกน้องนะครับสองพันห้านะครับลำโตของแอดเทวดานะครับพร้อมจุดเลยนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ